สวัสดีค่ะ พี่กุ้งนะคะ จากร้าน Ginko Town นะคะ ถ้าพบพี่กุ้งอย่างนี้นะคะ แสดงว่าวันนี้มีของเล่นใหม่แน่นอนนะคะสำหรับเจ้าของเล่นใหม่ชิ้นนี้มีความน่ารักเป็นสโลแกนของเขาก็คือน่ารักดีไซน์ตลับแป้ง บางเบาแล้วก็พกพาสะดวกนะคะ ใช่แล้วค่ะตัวที่พี่กุ้งกำลังพูดถึงของเขาก็คือเจ้า tr mini หรือ tr m สิบเอ็ด นะคะ เป็นแบรนด์กล้องฟรุ๊งฟริ๊งจาก Casio นั่นเองนะคะ โดยสำหรับจุดเด่นของเจ้า tr mini นะคะ ก็คือ หนึ่ง ข้อแรกเลยที่พี่กุ้งบอกไปคือน่ารักดีไซน์ตลับแป้งนะคะ น้ำหนักเบาพกพาง่ายนะคะ เห็นน่ารักแบบนี้นะคะ เขายังมากับความละเอียดของกล้อง สิบจุดห้า ล้านนะคะ เพราะฉะนั้นคุณภาพยังจัดเต็มเหมือนเดิมนะคะ ในความน่ารักของเขา แล้วก็มาพร้อมกับเจ้าจอ แอล ซี ดี สองจุดห้า นิ้วนะคะ แล้วข้อสุดท้ายเลยที่เด่นมากๆเลยก็คือ Flash แอล อี ดี นะคะ ทั้งหมด เก้า ดวงนะคะ โดยจะแบ่งเป็น สอง ชุดก็คือชุดแรกเนี่ยอยู่รอบเลนส์นะคะ แปด ดวง แล้วก็อีก หนึ่ง ดวงเนี่ยจะซ่อนอยู่ตรงข้างล่างจอนะคะ จุดเด่นของเขานะคะ ถ้าเรียกง่ายๆก็คือเหมือนเป็น Flash Ring อะค่ะ ออกแฟลชได้ถึง สี่ แบบนะคะ สำหรับแบบแรกนี่ก็คือแบบ Fresh นะคะ ก็คือแบบกระจายแสงก็คือแบบทำให้เราแบบดูสดใสนะคะ ก็คือมีแฟลชออกทั้งหมดเลย แปด ดวง ทำให้ดวงตาของที่ที่แฟลชเขาออกมาเนี่ย ดวงตาเราจะรู้สึกกลมโตเป็นคล้ายๆกับ Flash Ring นะคะ แล้วก็แบบที่สองคือแบบ Shadow นะคะ เพิ่มแสงและเงาให้กับใบหน้า ก็คือเขาจะยิงแฟลชให้แค่ สาม ดวง ก็คือด้าน ด้าน ด้านใดด้านหนึ่ง ถ้าสมมติเป็นด้านนี้นะคะ ด้านอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเงานะคะ แบบที่สามคือแบบ Sculpt นะคะ ก็คือเพิ่มมิติใบหน้าหรือเป็นเหมือนการ shading ใบหน้าค่ะ ก็คือจะเพิ่มแสงด้านบนตรงนี้นะคะ สาม ดวง แล้วแบบสุดท้ายก็คือแบบ Slim นะคะ ทำให้หน้าเราเรียวนะคะ ก็คือเขาเป็นการเหมือนยิงแสงเข้ามาด้านข้างตรงนี้นะคะ หก ดวง อันนี้คือความพิเศษของเขาในสำหรับตัว แอล อี ดี แฟลช แปด ดวงนะคะ แล้วก็ความน่ารักอีกอย่างหนึ่งก็คือของเขาคือสีสันที่เขามาถึง ห้า เฉดสีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีเขียว สีม่วง ชมพูเข้ม หรือชมพูอ่อนนะคะ อันนี้คือความน่ารักแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มที่พี่กุ้งเอามาให้ดูนะคะ อ่า ถ้าเป็นวิดีโอจัดเต็มแบบจัดแน่นเนี่ยสำหรับรายละเอียดข้างในนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งจะรีวิวให้ดูในคลิปหน้านะคะ อันนี้เป็นแค่ความน่ารักที่เขามาให้ดูเป็นน้ำจิ้มเนาะ แล้วก็อย่าลืมติดตามในคลิปวิดีโอหน้านะคะ เดี๋ยววันนี้พี่กุ้งไปละ บ๊ายบาย